สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวตัวออยู่ที่ไหนคะ
เรามาที่สวนสาธารณะแห่งใหม่ที่ชื่อว่า
สวนวนาภิรมย์ร่มเกล้าครับ
ออกเสียงอีกทีสิลูก
วนาภิรมย์ร่มเกล้าครับ
สวนวนาภิรมย์ร่มเกล้านะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าอยู่แถวร่มเกล้าลาดกระบังใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับผม
แล้วยังไงมันทำไมถึงต้องพากันมาถึงขนาดนี้พ่อ
ต้องบอกว่าเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ครับ ที่เพิ่งเปิดนะไม่นานมานี้เองนะครับ แล้วก็เป็นปอดแห่งใหม่ของคนลาดกระบัง เราก็อยากมาดู <laughs> ก็มาไกลๆเลย
นะก็คือเราอุตส่าห์มาจากบ้านเราซึ่งไกลประมาณ 30-40 กิโลนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าข้อมูลที่ให้มาก็คือเป็นสวนสาธารณะที่มีทั้งเรื่องของการ เล่นใช้วิ่งใช้เดิน แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายนะคะสำหรับเด็กๆอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ว่าที่คุณแม่มาอีกอันนึงนะคะ วันนี้เห็นบอกว่าเขามีสวนดอกไม้
ใช่
ซึ่งเป็นดอกแพงพวยนะคะถึง
ครับผม
50,000 ต้น เดี๋ยวจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับที่จอดรถนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่เปิดใหม่นะคะ เท่าที่สังเกตก็คือ เป็นพื้นที่ที่เขาจอดกันโดยทั่วไปใต้บริเวณทางยกระดับนะคะ นี่นะคะ เป็นทางยกระดับเหมือนจะเป็นลาดกระบังมีนบุรีอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จอดได้หลายคันนะคะ แล้วก็จะมีพวก มอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เขาก็จอดกันด้านนู้นนะคะ ด้านหน้าของเรา ก็ โดยข้อมูลที่ เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ เขาเปิดไปเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็ ไม่กี่วันนี้เอง แล้วก็เวลาเข้าเนี่ยกำหนดไว้ที่ ตี 5ถึง 3 ทุ่มนะคะ ถึงแล้วนะคะ พื้นที่ด้านใน สวยจริงๆค่ะ มีความสดชื่นของหมู่มวลดอกไม้นะคะ แต่ว่าจะบอกว่า รู้สึกว่าฝั่งที่เรามานี่มันเป็นแค่ครึ่งนึงใช่ไหมพ่อ
มันเป็นฝั่งตะวันตกครับคือ
ฝั่งตะวันตก
เมื่อกี้ถามทางพี่รปภเนี่ยฝั่งตะวันตกจะเป็นฝั่งที่มีดอกไม้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเรียกฝั่งตะวันออกจะอยู่อีกด้านหนึ่งของถนน
อ๋อไอพื้นที่30 ไร่เนี่ยก็คือทางเนี้ยไม่ใช่ทั้งหมดข
ใช่
อง
ใช่
ไอ้นี่เนาะ
อ่า
ของสวนจะมี2โซน
ใช่
โซนตะวันตกที่เรายืนอยู่พื้นที่ประมาณรู้สึกจะ14 ไร่กว่านะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตะวันออกอย่างที่พี่รปภบอกมันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเลย แต่จะเป็นพื้นที่สวนป่าซะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเรามาถูกที่แล้วค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะดอกแพงพวยที่เขาบอกกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดถึงประมาณ 50,000 ต้นนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่เขาพยายามปลูกเนี่ย ของสวนทั้งสองฝั่งเนี่ยรวมแล้วจะประมาณ 2,000 ต้นนะคะ เขาตั้งใจจะให้ตรงพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่อะไรนะลูก ปอด
พื้นที่ปอดแห่ง
แปดปอดไม่ใช่แปดแม่ก็พูดผิดเป็นปอดแห่งใหม่ของกรุงเทพนะคะเพราะว่าคำว่าปอดคืออะไรพ่อความหมายคือ
ก็คือ
อาร์ตี้รู้ไหมลูก
ปอดก็
เอาอะไรเข้าหัวใจเอาอะไรเข้าร่างกาย
ออกซิเจน
ออกซิเจน
ออกซิเจน แล้วเอาออกมาไหมเอาอะไรออกมา
เอาออกมาพ่อ
กลับมาได้ภาษาอีกที
เอาคาร์บอนไดออกไซด์
ต้องหันไปถามพ่อนะคะวิชาสุขศึกษาก็น้องอาร์ตี้ก็จะตกไปนะคะแล้วก็อย่างที่เราเห็นค่ะพื้นที่ในการวิ่งก็จะเป็นพื้นที่โดยรอบนะคะซึ่ง
ไปแล้วเดี๋ยวจะไปสำรวจเดี๋ยวไปสำรวจ
คุณพ่อ เขาก็บอกว่าถ้าเดินสำรวจเขาจะไม่ถูกใจนะคะเขาต้องไปวิ่งนะคะแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันค่ะเวลาจะมานะคะตอนนี้ก็ต้อง รักษามาตรการตามที่เขาขอความร่วมมือถูกไหมลูกเราก็ต้องใส่หน้ากากนะคะเว้นระยะห่างแล้วก็ เขามีเครื่องวัดอุณหภูมิกับ แอลกอฮอล์นะคะให้อยู่แล้วนะคะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพดอกแพงพวยหลากสีไปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ อานาตี้ขออนุญาตไปออกกำลังกายก่อนนะคะ
ครับ
อาร์ตี้อุตส่าห์เตรียมจักรยานมานะคะแต่ว่าจักรยานเขายังไม่ให้เข้านะคะเขาจะมีพื้นที่จอดอยู่ด้านนู้นนะคะ แล้วก็ที่เหลือแล้วก็เดินเล่นชมวิว ช่วงนี้ PM เยอะนะคะก็มาเจอพื้นที่ธรรมชาติแบบนี้ก็น่าจะช่วยฟอกอากาศให้สดชื่นได้บ้างนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็มาค่ะแถวร่มเกล้าลาดกระบังนะคะนั่นว่าแล้วคุณพ่อเขาก็ไปเลยนะคะวิ่งด้วยถ่ายด้วยนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันนะคะสำหรับช่วงนี้ก็เราไปออกกำลังกายกันก่อนค่ะ ตรงนี้ก็มีบริการห้องน้ำด้วยนะคะ ก็เปิดมา ก็สะดวกสบายนะคะมีแยกเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องน้ำหญิงนะคะสะดวกสบายเลย เป็นไงบ้างคะสนุกดีพ่อได้วิ่งไหม
ได้ครับอิจฉาคนแถวนี้ได้สวนสาธารณะใหม่
ได้ยัง ทำไมอ่ะ อ๋อใช่ใช่เพราะว่ามันก็สดชื่นจริงๆนะคะมันก็ร่มรื่นดีเด็ก
อ่า ใช่ใช่ ไฟก็สว่าง ผมว่าไฟน่าจะสว่าง
เขาก็ปิดดึกด้วยนะคะเขาบอกว่าปิดตั้ง3
3 ทุ่ม
ทุ่มเนาะ
อ่า ครับ
ถ้าใครสนใจมาก็มาเล่นได้นะคะแล้วก็ ฝาก subscribe ใช่ไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องครอบครัวตัว อ.ด้วยนะครับ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
ครับ